BM-21 Grad ขุมกำลังยิงจรวดปูพรม อาวุธโซเวียตในตำนานที่ยังคงน่ากลัวถึงวันนี้ สั่นสะเทือนมาถึงชายแดนไทยกัมพูชา BM-21 Grad คือระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส สัญชาติโซเวียตที่เริ่มประจำการปี หนึ่งเก้าหกสาม โดดเด่นด้วย สี่สิบ ท่อยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้เคลื่อนที่ได้เร็ว มันสามารถยิงจรวดทั้งหมด สี่สิบ ลูกได้ใน ยี่สิบ วินาที ด้วยพิสัย ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร หรือไกลกว่าในรุ่นพัฒนา มีอำนาจทำลายล้างสูง เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายแบบกลุ่มก้อนในพื้นที่กว้าง ด้วยการยิงปูพรม แม้จะแม่นยำต่ำ และไม่เหมาะกับเป้าหมายเฉพาะจุด แต่ด้วยการสร้างความเสียหายวงกว้างอย่างรวดเร็วทำให้ BM-21 Grad ยังคงเป็นอาวุธสำคัญ และเป็นที่รู้จักในความขัดแย้งทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันครับ